เจ็ด สิ่งที่บอกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่น่าไปต่อ สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำ ตอนนี้ครูมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับ มหาวิทยาลัยที่ติดอันดับหนึ่งใน ห้า ของอเมริกาครับ ข้อแรกครับคือ controlling with your kindness คือเขาควบคุมเรานะครับ เขาเอาความกรุณาของเราเอาความใจดีของเราอะมาควบคุมเรามาเอามาย้อนศรเรานั่นเอง แบบนี้ระวังนะครับ คุณจะอาจจะไปเจอพวก narcissist นะครับที่มันต้องการ control คุณไว้นะครับ ต้องการที่จะทำให้คุณอยู่ใต้บังคับบัญชาเขา แล้วเขาจะทำอะไรคุณก็ได้นะครับ ข้อที่ สอง ครับ blaming you for your feeling หมายถึงเวลาคุณมีอาการอะไรออกมา มีอารมณ์อะไรออกมา เขาก็จะเอาเนี่ยโทษเนี่ยก็เพราะเธอเป็นแบบเนี้ยฉันถึงฉันถึงเป็นต้องต้องไปมีมือที่ สาม ก็เพราะฉันเป็นอย่างเงี้ยฉันถึงฉันก็เลยต้องไปคุยกับคนอื่น ก็ฉันเป็นอย่างเงี้ยก็เพราะเธอเป็นอย่างเงี้ยฉันถึงไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่อันเนี้ยคุณก็ต้องดูก่อนนะว่าคุณเป็นจริงหรือเปล่านะนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นจริงคุณก็แค่ปรับปรุงนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็น หรือว่ามันไม่มีเหตุผลที่จะเป็นนะครับ อันนี้อย่าเข้าข้างตัวเองนะนะครับ ดูให้ออกก่อนนะ ไม่งั้นคุณจะแก้ปัญหาไม่ได้ แล้วถ้าเกิดเขายังทำอยู่ แสดงว่าเขาอะหาเรื่องคุณละอย่างเงี้ยไม่ควรไปต่อเขาเนาะนะครับ เพราะว่าเขาไม่ดูแลอารมณ์ของคุณเลยเนาะนะครับ ข้อที่ สาม ครับ trying to change you คือเปลี่ยนเราทุกอย่างเลยนะครับไอ้นู่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดีตอนอยู่ใหม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร อยู่อยู่ไปอยู่มาก็ให้เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ทำไมเธอไม่ทำอย่างงู้นอย่างนี้ทำไมตอนใหม่ๆไม่พูดแบบนี้มันก็ไม่โอเคนะเพราะว่าตอนที่เราคบกับเขาเราคิดว่าเออฉันก็เป็นแบบเนี้ยเธอก็น่าจะโอเคนะครับแต่ว่าอยู่ๆมานั่งเปลี่ยนเราทุกอย่างนี่เขาคงไม่ไหวเนาะข้อที่สี่ครับ disregarding your goal คือคุณมีเป้าหมายชีวิตอะไรเขาไม่สนับสนุนเลยเขาแบบว่าเฮ้ยทำไปทำไม คุณจะขายของออนไลน์ขายไปทำไมคนขายเยอะแยะแล้วนู่นนี่นั่นไม่ต้องทำหรอกเสียเวลาเสียเงินนู่นนี่นั่นแทนที่จะสนับสนุนเป้าหมายชีวิตของเราเนาะกลับมาคัดค้านอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราจะมีความสุขได้ไง คนเราไม่ได้มีความสุขเพราะว่าเขานะคนเรามันต้องมีความสุขได้ด้วยตัวเอง และหนึ่งในนั้นคือการที่คุณได้ทำเป้าหมายชีวิตคุณคุณชีวิตคุณถึงจะมีความสุขข้อที่ห้าครับ needing you too much คือตัวติดกับเราตลอดเลยเป็นแบบประเภทขาดเราไม่ได้ คือเป็นคนที่ไม่ได้มีความสุขได้ด้วยตัวเองไงต้องเอาความสุขของเราของเขาว่ามาแขวนไว้กับเรา มันก็หนักนะเราก็หนักอึ้งนะครับโอ้โหอะไรว่าทำอะไรหน่อยตอบช้าหน่อยมันก็โวยวายแล้วหรือว่าเออไม่ชวนหน่อยมันก็งี่เง่าใส่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวเองอ่ะเขาไม่สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเอง แล้วเอาความสุขเขามาแขวนไว้กับเราพอเราทำไม่ไม่ได้ทำตามใจเขาเขาก็โวยวายเขาก็ไม่มีความสุขนู่นนี่ก็งอแงอย่างเงี้ยเหนื่อยครับ คนแบบนี้ต้องไล่เขาอะไปให้เขาอะได้มีความสุขได้ด้วยตัวเองก่อน แล้วค่อยมาหาแฟนเนาะนะครับไม่งั้นก็เป็นภาระของของชาวบ้านไปเรื่อยๆ ข้อที่ หก ครับ creating double standard คือเขาทำได้แต่เราทำไม่ได้นะครับเขาใช้เงินได้เราใช้เงินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขากินหรูได้แต่เรากินหรูเขาก็โวยวายแบบนี้ไม่ไหวมั้งคุณจะเอาชีวิตของคุณอีก สามสิบห้าสิบ ปี ไปอยู่กับคนแบบนี้มันจะมีความสุขได้ไงเนาะข้อที่ เจ็ด ครับ guilting you into staying with him คือหาความผิดน่ะเพื่อให้คุณน่ะยอมอยู่กับเขานะครับทั้งที่เขาแย่ทำแย่กับคุณน่ะแต่ว่าเขาอะบอกว่าคุณน่ะไม่มีความอดทนเลยทำไมคุณไม่มีความอดทนคนนั้นยังมีความอดทนเลยรักกันก็ต้องอยู่ด้วยกันสิทั้งๆที่เขาทำแย่คุณนะเขานอกใจคุณนู่นนี่นั่น แต่เขาอะใช้วิธี gaslighting คือเป็นวิธีของ narcissist ซึ่งใช้อะนะครับทำให้คุณอะรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรฉันก็ทำผิดหมดเลยเหรอตกลงฉันเป็นคนผิดใช่ไหมเนี่ยพอเขาทำมากๆคุณจะเชื่อไปเองนะว่าเฮ้ยคุณเป็นคนผิด แล้วคุณก็อยู่ใต้ control ของเขาแบบนี้คุณตายแน่นะครับชีวิตนี้ลองไปดูนะครับสำหรับใครนะครับที่ความสัมพันธ์เสื่อมหรือยังไม่ชัดเจนนะครับครูแนะนำให้ไปลงคลาส Dark Game เป็นจิตวิทยาสายดำที่ทำให้เขาคลั่งรักและเสพติดคุณตลอดชีวิตครับคลาสนี้ครับจะทำให้เขานะครับขาดคุณไปแล้วเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมวขาดคุณไปเขาจะเป็นโรคซึมเศร้าขาดคุณไปเขาอาจจะคิดสั้นได้นะครับใครความสัมพันธ์เสื่อมหรือยังไม่ชัดเจนครับอย่าปล่อยให้ไข้หวัดเป็นมะเร็งครับรีบแก้ไขด่วนครับเดี๋ยวสักพักเขาจะหายจากชีวิตคุณครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักครับสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ